อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับผมนายฮานิสริยาครับเป็นรุ่นพี่วิทยาลัยการพยาบาลและการแพทย์ทางเลือกหลักสูตรแพทย์แผนไทยปีสี่นะครับซึ่งวันนี้อัลฮัมดุลิลละห์เป็นวันที่ดีนะครับก็คือวันเทศกาลอีดหรือวันอีดอีดิลอัฎฮานะครับซึ่งผมได้มาละหมาดนะครับที่มัสยิดหรือมาย่างของเรานะครับมัสยิดฟาติมาบ้านป่ากุกซึ่งไม่ไกลไม่ไกลจากวิทยาลัยหรือราชภัฏของเรานะครับซึ่งอยู่แค่บ้านดูเมืองไม่กับกายสนามบินนี่เองนะครับโดยวันอีดนะครับจะมีการละหมาดอีดวันอีดนี้นะครับเป็นวันอีดิลอัฎฮานะครับผม โดยก่อนที่เราจะ มากินเนื้ออ่ะเราทำอะไรก่อนคือเรามีการกล่าวตักเบรตุนก็คืออัลลอฮฺอักบัรอัลลอฮฺอักบัรนะครับผมหลังจากกล่าวตักเบรเสร็จเราก็มาละหมาดอีดอ่าละหมาดอีดจะเป็นการละหมาดแบบสองรอกอันนะครับหลังจากเรามาย่างเสร็จหรือละหมาดเสร็จนะครับจะฟังกุตบะห์จากอาจารย์ในมัสยิดนั้นๆนะครับ ก็คือการกุตบะห์หมายถึงการกล่าวเรื่องราวต่างๆที่ผ่านมานะครับเล่าให้ทุกคนฟังนะครับผมหลังจากนั้นนะครับหลังจากกล่าวกุตบะห์เสร็จ เราก็จะมาการให้สลามการทักทายการแล้วกล่าวคำว่าตะกอบบัลลอฮุมินนาวะมินกุมตะกอบบัลลอฮุมินนามินกุมหมายถึงก็คือการที่เราให้อภัยต่อกันนะครับหลังจากนั้นหลังจากกล่าวสลามเสร็จจะมีการทำกุรบานหรือการเชือดกุรบานหมายถึงการเชือดพี เพื่ออัลลอฮ์นะครับอ่าหรือเขาเรียกบ้านเราเรียกว่าเนื้อกอบันนั่นเองนะครับผม นะครับหลังจากทำเนื้อกอบันเสร็จเรากินได้เสร็จอัลฮัมดุลิลละห์นะครับ วันนี้นะครับวันอีนะครับตรงกับวันทำฮัจญ์ด้วยนะครับผมก็พี่น้องเราที่ไปทำฮัจญ์ก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้กินเนื้อที่นู่นทำฮัจญ์นะครับซึ่งเห็นได้ว่านอกจากนักศึกษาอิสลามที่ว่า ในมหาวิทยาลัยแล้วครับก็ยังมีชุมชนอิสลามในหมู่บ้านนะครับน้องๆไม่ต้องกังวลนะครับมาคณะเราเนี่ยนะครับเราจะเห็นว่าอาอาจารย์ให้ความสำคัญกับทุกศาสนานะครับถ้าน้องๆอยากรู้ว่าพวกบางมอากาใช้ชีวิตในคณะหรือมหาลัยบันพือน้องสามารถรอติดตามได้เลยนะครับอัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์